แกงไตปลาฉบับคนอีสานโขลกเครื่องแกงเองกินคู่กับขนมจีนแล้วก็เคียงด้วยผักสดเยอะๆทำแบบนี้คือร้อยจังหู้ปะไปลงมือทำด้วยกัน วัตถุดิบมีตามนี้เลยค่ะ มีเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าทำออกมาแล้วอร่อยแน่นอน เริ่มจากเราจะมาโขลกเครื่องแกงก่อนนะคะ ใช้พริกแห้งนะคะ ความเผ็ดตามใจชอบเลย พริกแห้งก็ไม่ต้องไปแช่น้ำก่อนนะคะ เวลาเรานำมาโขลกจะได้โขลกง่ายๆเนาะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียม โขลกข่า ตะไคร้ หอมแดง ขมิ้น ผิวมะกรูด พริกไทยดำ กะปิ นี่คือ Kruabaanbiz จะใช้เป็นกะปิ เป็นเคยกุ้งนะคะ สูตรนี้จะไม่เค็มเนาะ จะมีความนัวแล้วก็อร่อยมากๆเลยค่ะ โขลกทุกอย่างให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะ ในระหว่างที่เราโขลกเครื่องแกงอยู่นั้นก็จะมีความทุลักทุเลนิดนึง เพราะว่าสรุปว่าครกจะใบเล็กเกินค่ะ เราก็จะทำการเปลี่ยนครกกันนะคะ วันนี้จะใช้พ่อบ้านมาโขลกช่วยค่ะ เพราะว่าโขลกคนเดียวไม่ไหว ปวดแขน เพราะว่าสูตรนี้คือต้องใช้พลังงานในการโขลกเครื่องแกงออกแรงเยอะหน่อยนะคะ ก็เลยต้องอาศัยแรงของพ่อบ้านด้วย อ่ะ เปลี่ยนครกก่อน นี่เลยค่ะ เปลี่ยนครกแล้วค่ะ บรรเลงต่อเลยค่ะ โขลกทุกอย่างให้ละเอียดดี โขลกให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ โขลกออกมาแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ได้เครื่องแกงของแกงไตปลาละปะเราไปลงมือทำขั้นตอนต่อไปกัน ตั้งหม้อแล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไป ใส่ตะไคร้ค่ะ ใบมะกรูดช่วยดับกลิ่นคาวของไตปลานะ แล้วก็ใส่ไตปลาค่ะ วันนี้Kruabaanbizจะใช้เป็นไตปลาอย่างดีนะคะ ประมาณ 250 กรัม แล้วก็ต้มไตปลาประมาณ 10 นาทีนะคะ 10 นาทีผ่านไปแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เราก็จะนำน้ำไตปลานี้นะคะ มากรองเอาแต่น้ำค่ะ เดี๋ยวเราใช้ตะแกรงที่เป็นตาถี่นะคะ กรองเลยค่ะ นี่เลยค่ะ กรองออกมาได้น้ำไตปลาแล้วเราก็จะเติมน้ำสะอาดลงไปประมาณ 600 ml รอให้น้ำเดือดแล้วก็ใส่เครื่องแกงให้เราโขลกไว้ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วก็จะใส่ผักที่สุกยากลงไปก่อนนะคะ อย่างเช่นฟักทองแล้วก็หน่อไม้ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เคี่ยวเขาสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ปรุงรสเลย ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก น้ำตาลโตนดแล้วก็ผงนัวตามใจชอบ จะปรุงรสแค่ 3 อย่างแค่นี้เลยค่ะ แกงไตปลาของ Kruabaanbiz จะไม่เพิ่มน้ำปลาหรือว่าเกลือนะคะ เพราะว่าเขาจะมีความเค็มของไตปลาอยู่แล้ว จากนั้นก็จะใส่ในส่วนของมะเขือลงไปตามใจชอบเลย แล้วก็ตามด้วยถั่วฝักยาวแล้วก็ถั่วพู แล้วก็ใส่มะเขือพวง แล้วก็ใส่นางเอกเมนูนี้ลงไปคือปลาทูย่างนะคะ แกะเอาแต่เนื้อนะคะ เอาก้างทิ้งนะ เราจะแกงเขาสักแป๊บหนึ่งค่ะ เราจะไม่แกงนานนะคะ เพราะว่า Kruabaanbiz จะไม่ชอบผักที่เละมาก จะชอบผักที่แบบว่าจะมีความกรอบแบบนี้อยู่นะ แล้วก็ชิมรสตามใจชอบเลยค่ะ รสชาตินะก็จะออกมาได้จะมีความเผ็ดนำเค็มตาม นัวกลมกล่อมอร่อยลงตัวเป็นรสชาติของแกงไตปลาเลยค่ะ นี่เลยค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูแกงไตปลาของ Kruabaanbiz ปะเราไปตักเสิร์ฟกันเลย แกงไตปลาของ Kruabaanbiz ก็จะกินคู่กับขนมจีนนะคะ หรือถ้าใครอยากจะกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยลงตัวเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะมีผักเคียงก็จะมีเป็นแตงกวาแล้วก็จะมีเป็นตอเบ้าคือเม็ดกระถินนั่นเองแล้วก็จะมีมะระขี้นกแล้วก็ถั่วฝักยาวค่ะ ราดน้ำแกงไตปลาลงไปฉ่ำๆเลย นี่เลยค่ะน่าทานไหม พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูแกงไตปลาของ Kruabaanbiz สูตรนี้นะคะทำไม่ยากค่ะโขลกเครื่องแกงเองขั้นตอนแล้วก็วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ลองทำตามดูได้นะคะ ถ้าใครจดสูตรไม่ทันก็สามารถแชร์ไว้ดูได้นะคะ